สวัสดีครับพวกเรา
PERSES สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้มาร่วมงานของ MEILINDA เป็นยังไงบ้างคะ
อืม
ครับผมก็ดีใจนะครับผมที่แบบว่าได้ร่วมงานกับอีกหนึ่งแบรนด์เครื่องสำอางที่เรียกได้ว่าเป็น
ตำนาน
ใช่ตำนานของแบบว่าคนที่แต่งหน้าก็จะต้องรู้จักแบรนด์นี้กันอย่างแน่นอนเนาะแล้วก็วันนี้เขาก็เหมือนออก
ใช่
line product ตัวใหม่ออกมาด้วยนะครับที่เรียกได้ว่ามีแบบหลากหลายแบบ แบบ
โทนสีอ่ะ
เฉดสีคือแบบว่า
ใช่เฉดสี
โทน
ใช้ได้ทุก
เฉดสีน่ารักเนาะ
ทุกแบบลุคจริงครับ
อืม
ใช่ครับผม
ครับผม เอาจริงขนาดผมที่ไม่ค่อยรู้เรื่อง
มี
makeup ยังแบบได้ยินมาบ่อยเลยครับผม
แบรนด์นี้
แล้วแบบมีแอบเล็งๆไว้ไหมคะว่าแบบอยากได้ตัวไหนอะไรยังไง
อุ๊ยต้องถามคนนี้เลย
เหมือนจะเล็งไว้เยอะเลยครับคนนี้
ผมเล็งไว้เลยแบบว่าตั้งแต่แบบประมาณอาทิตย์ก่อนที่ผมรู้ว่า
จะมางานนี้ใช่ไหม
ผมอ่ะจะได้มางานนี้ผมแบบส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มเลยว่าแบบเห็นแบบพวกพี่พี่เขารีวิวอะไรเงี้ยว่าพี่ป่อง
อ่ะ
ขออันนี้ได้ไหมแล้วก็ที่เขารีวิวทั้งเซตอะผมว่าขอทั้งหมดเลยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่ป่องก็ว่าเออเดี๋ยวดูก่อน
อ่ะ
คนอื่นล่ะครับคนอื่นคนอื่น
เอาเราแล้วคนอื่นมีอะไรอยากได้ไหมคะ
ครับผมเห็นปักกี้ happy ผมก็ happy แล้วครับ
เอาแล้วถ้าเกิดเขาให้กันคนละเซตล่ะเราจะรวบแล้วก็ให้ปักกี้คนเดียวเลยหรือเปล่า
อืม
อาจจะขอไปบ้างถ้าอันไหนซ้ำ
ใช่ครับผมขอไว้ใช้เองสักหน่อยหนึ่งครับผม
ใช้เองเนาะใช่
เราก็เก็บไว้ใช้เอง
แล้วก็อาจ
ใช
ได้
จะฝากไว้แบบเป็นส่ต็อกให้ปักกี้ใช้แต่งหน้าให้พวกเราในครับในอนาคตอะไรอย่างงี้ครับ
อืม
อ้าวแล้วนอกจากน้องปักกี้เราเราทราบแล้วว่าน้องเนี่ยมีกระเป๋าเครื่องสำอางของตัวเองแล้วแล้วคนอื่นนะคะเรามี
ครับ
item อะไรที่แบบว่าติดตัวต้องพกไว้แบบห้ามขาดมีไหม
อืม
อ๋อ
ผมมีทุกอย่างอะครับอยู่แล้วครับ
มีทุกอย่างเหมือนกันเหรอ
อันนี้อันนี้กำลังจะตามปักกี้ไป
ใช่ครับ
อ่า
วิกระเป๋าพี่กิตไม่ได้เล็กไปกว่าผมมากขนาดนั้น
โอเค
เริ่มใหญ่ตามกันแล้วนะจริงๆแล้ว
ของผมนี่ไม่พกอะไรเลยยืมน้องๆอย่างเดียวเลยครับ
เอาเอาเราเป็นหน้าที่ยืมอ่ะแล้วพี่เนยล่ะคะ
ใช่
ครับผมจริงๆก็จะมีลิปครับผมที่พกติดตัวไว้เผื่อเวลาแบบพี่ช่าง makeup เขาแต่งหน้าเสร็จแล้วแล้วแบบกลับไปแล้วอะไรเงี้ยเราแบบยังสามารถกินข้าวแล้วก็เติมเองได้ครับ
อ่ะ
แต่เขาจะมีแป้งด้วยเขาจะมีแป้งแบบ
อืม อ่าฮะไว้
อ่า
อ่
คุมมันคุมมัน
มีเออ
ามา
ครับผม
อ่ะเราน้องปาล์มล่ะ
ของผมถ้ามีติดกระเป๋าก็จะเป็นแบบพวก cushion แป้ง มีแก้มด้วยแบบสองสีแบบเผื่อไว้
นี่ติดกระเป๋าเนาะ
ได้แบบ
โอ
ติดกระเป๋าเหรอเนี่ย
เผื่อแบบออกงานไงแบบออกงานเติมๆ
เหรอ
อืม
อะไรอย่างงี้แล้วก็มีลิปปกติครับ
ครับ
ถ้าพูดถึง skill การแบบแต่งหน้าของตัวเองเนี่ยเราเราให้ใครเป็นอันดับหนึ่งและแบบ
โอ้โ
โอ้
ว่าหลังสุดเลย
ห คนแรก
ให้จัดอันดับเหรอครับ
เอาคนแรกก่อนคนแรก
เฮ้ยต้องให้ต้องให้ master เป็นคนจัดป่ะ
เออต้องให้คนนี้เป็นคนจัด
คนน่าจะดูออกไงว่าแบบ skill เราเป็นประมาณไหน
master โหน่ะ
อืม
ใจพุทธกุนดา
ผมนะ ผมรู้สึกว่า
เอาละเอาละเอาละ
อ่ะ
เอาละ
พี่กิตเนี่ยเขาจะเขาจะลงผิวตัวเองได้ดี
อืม
ใช่เขาจะมี skill ในการแบบว่าดูแลในส่วนของ base makeup ต่างๆทุกอย่างของ
อ่า
อืม
ตัวเองได้ดีอะไรเงี้ยซึ่งปกติเขาก็แต่ง base makeup เองนะครับทุกคนอาจจะไม่รู้แบบในแต่ละวันนี้เขาลงจะเขาจะลงผิวเองเพื่อให้ได้ผิวที่ถูกต้องตามที่เขาต้องการในวันนั้นๆ
อืม
ใช่ครับ
ใช่แล้วก็อีกคนนึงที่ผมรู้สึกว่าเอ้ย มีพัฒนาการขึ้นเรื่อยๆคือพี่เน
เฮ้ยขอบคุณครับ
ในวันพี่เนพี่เนในวันที่แบบว่าพวกเราต้องใช้แบบว่าแต่งหน้ากันเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมจะเห็นพี่เนแบบเขามีบล็อกตามาด้วยเอ้ยเขาสามารถทำบล็อกตามาเองแอบมี
อืม
wing หางอายไลเนอร์ด้วยอายแชโดว์ออกมาเล็กๆอะไรเงี้ย
รอ จริงเหรอ
ใช่
มี
มี
เฮ้ยใช้ได้
มี
ไม่
ไม่ต้องหาง
เนี่ย
เราก็แบบ
ตาเองมี
โหดนะเนี่ย
หลังจากนี้โดน
เราก็ต้องจดจำ
ใช้ได้เนี่ย
แล้วนะโดนโดนจ้องแล้ว
ไม่เราเราแบบว่าแค่เอาตัวรอดได้อะครับผมแบบว่า
อ่า
เออ
จะได้แบบผ่านวันนั้นไปได้อย่างไม่มอมจนเกินไป
ใช่ครับ
ครับผม
แล้วก็ปาล์มเนี่ยเขาก็มีมีเนาะมี
มันมีใช่ไหมดี
มีมีบ้างมีมีแต่งนู่นนั่นนี่บ้างแต่บางครั้งก็จะชอบวาดอะไรลงไปแล้วลืมเกลี่ยเนี่ยเป็นปัญหาของปาล์มคือแบบว่าสมมติว่า
ใช่
contour อย่างเงี้ยวันที่ต้องแต่งหน้าเองปาดมาเลยเป็นเส้นบ่ายถ้าไม่มีใครทักก็เป็นเส้นอยู่อย่างนั้นแหละนะครับ
จะได้
แต่
ปาล์มก็จะเป็นสไตล์
คมๆไง
แต่
นี้อ๋อ
น่าจะได้คม
ปั๊มปั๊มแต่งหน้าแฟนซีแบบว่า
ใช่
เขาอาจจะมาสายแฟนซี
อะไรไม่เกี่ยว
อ๋อไม่เกี่ยวเหรอ
ไม่เกี่ยวเอาคนอื่นแต่งให้อ่ะ
อันนั้นเรียนเหรอ
ๆอันนั้นอันนั้นเรียนอันนั้นเรียน
อ๋อ โอเคครับ
พี่จังพี่จังเขาก็มีมีสไตล์ของเขาครับผมก็แต่งได้แต่เขาก็จะคอยถามเช็คกับเราตลอดว่าเอออย่างนี้โอเคหรือยังพี่ต้องเพิ่มอะไรอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับประมาณนี้สี่คน
อืม
ครับผม
เก่งมากอ่ะให้แต่ละคนป้ายยาเลยค่ะป้ายยา PERSES หน่อยว่าคอลเลคชันนี้เราควรจะต้องแบบ เก็บรวบยังไง
อืม
ครับผมก็สำหรับ MEILINDA คอลเลกชันนี้นะครับผมก็มีโทนสีให้เลือกแบบมากมายตามสไตล์ของทุกคนเลยนะครับผมก็ฝากทุกคนนะครับผมทั้ง PERSES แล้วก็ทุกคนพี่ๆทุกคนที่แบบสนใจอยากแต่งหน้าก็ฝาก MEILINDA ด้วยครับ
ครับผม
โอเค อ่ะ อยากมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็นั่นแหละครับทุกคนคนเราไม่ควรมีเครื่องสำอางแค่ชิ้นเดียวนะครับ
ครับไก่งามเพราะขนคนงามเพราะ makeup นะครับ
คนงาน
เออเก่งมาก ช่วงนี้ก็มีงานทุกวันเลยเนาะ
ครับผม
ครับผม
ใช่ครับ
แต่ละคนดูแลตัวเองยังไงช่วงเนี้ย แบ่งแบ่งเวลากันยังไงแบ่งเวลานอนเวลาทำงานแบบน้องก็มีลงมีเรียนอะไรกัน
อืม
อืม
อย่างถ้าอย่างของสามพี่ใหญ่เนี่ยอาจจะไม่มีเรียนช่วงเช้าก็
ใช่สบายหน่อย
อืม
ก็จะโอเคหน่อยแบบว่าช่วงเช้าก็จะก็จะตอนกลางคืนก็จะนอนเร็วขึ้นแล้วก็ของผมนะครับนอนเร็วขึ้นแล้วก็ตื่นไปออกกำลังกาย
อืม
ใช่ครับ
แล้วก็กินแล้วก็ค่อยหมดแรงตอนออกงานครับ
<laughs> หมดแรง
ใช้ไม่หมดแล้ว
เหมือนกันเลยไหมคะสามคน
ใช่จริงๆก็ด้วยความที่เออเราว่างกันช่วงเช้าเราก็จะแบบช่วงเช้าเราสามารถ
ก็ ก็ใช่เหมือนกัน
ไปใช้เวลากับการออกกำลังกายหรือว่าแบบสามารถนอนตื่นสายได้นิดหน่อยแล้วครับผมประมาณนี้
อ่า
ครับผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเริ่ม activity ใหม่แล้วในการวิ่งกับเพื่อนพรุ่งนี้นัดเพื่อนไปวิ่งแล้วตอนเช้าครับ
อะไรครับ อ่
เฮ้ย
ใช่อยากลองดูว่ามันจะถูกใจไหมเพราะว่าปกติเราตื่นเช้าไม่ไม่ได้ครับ
า
มีมีชุดในหัวไหม
อืม
ไม่ไม่ชวน
นี่แล้วเดี๋ยวจะไปซื้อเสื้อวิ่งละอะไรละ
นัด นัดนัดไว้กี่โมงไว้กี่โมง
เจ็ดโมงเช้าครับ
เอาล่ะ
ว้าว
ใช่ อะไรนะครับ
ไม่ที่ไหน
ปักกี้ชวนไม่ได้อยู่แล้ว
เอาล่ะ
ปาล์มก็
ติดเรียน
อาจจะยังเพราะเรียนเช้า
อ่า
ใช่
พี่เน
พี่สองคนเป็น introvert ชอบวิ่งบนลู่
อ่า
เออส่วนพี่เนเขา คง ไปวิ่งกับผมไม่ค่อยได้เท่าไหร่ อาจจะไม่อาจจะไม่ใช่ไลฟ์สไตล์เดียวกันใช่
ถึงไปวิ่งด้วยกันก็แยกกันอยู่ดี
ใช่พี่จังก็ติดลู่วิ่งครับ
ครับผม
อืม
เอาแล้วสองคนล่ะคะเราก็มีทั้งเรื่องการศึกษาอะไรใดๆ
การศึกษา
แบ่งเวลายังไง
ครับ
ช่วงนี้
ฟังก่อน
ก็ ในเทอมนี้เหรอครับเทอมนี้ผมจะเรียนแบบเช้าทุกวันเลยครับแบบจันทร์ถึงศุกร์คือเรียนเช้าทุกวันแล้วก็เรียนเต็มวันแบบทุกวันเลยก็ แบ่งเวลาก็คือ ตื่นเช้ามา มันยากอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้ผมเลี้ยงแมวสองตัวใช่ไหมครับตื่นเวลาตื่นเช้าผมก็ต้องเหลือเวลา แบบเมื่อก่อนอาจจะตื่นแบบ
ให้อาหารแมว
ใช่เมื่อก่อนอาจจะตื่นแบบก่อนสี่สิบห้านาที
อืม
ก่อนเข้าเรียนทุกวันนี้ต้องตื่นก่อนแบบชั่วโมงครึ่งเพื่อที่ที่จะให้แบบตื่นมาแล้วให้อาหารป้อนอาหารแล้วเล่นกับแมวก่อนรอบหนึ่งแล้วก็ค่อยไปเรียนอะไรอย่างนี้
โอ้โห
ส่วนเวลานอนก็จะเป็นช่วงแบบนั่งรถตู้มางานอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นครับ
อืม
งีบนิดหน่อย แล้วกลับไปก็เล่นกับแมวสักแป๊บนึงแล้วก็นอนพยายามให้ให้นอนเร็วอยู่ครับ
ก็ส่วนของผมก็จะพยายามนอนเร็วๆครับผมเพราะว่าช่วงนี้มีข้อหากับคุณหมอว่าให้นอนเร็วๆหน่อยอะไรอย่างงี้ ก็ <laughs> จะพยายามแบบว่าปรับเวลานอนตัวเองเท่าที่ทำได้แล้วกันครับเพราะว่าเรียนช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าเข้าสู่ช่วง midterm ที่ มหาโหดแล้วเรียนฟิล์มก็ออกกองสารพัดประโยชน์เต็มไปหมดเลยนะครับตอนนี้ก็ฝึกเป็นเด็กฟิล์มไปเรื่อยๆสำหรับผมก็
นี่ อืม
ตื่นไปเรียนเช้าทุกวันเหมือนกันเหมือนปาล์มแต่ว่าผมจะมีเรียนแค่แบบสามวันอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ได้หนักเท่าของปาล์มแต่ว่างานก็เยอะมากแล้วก็ต้องตื่นมาดูแลตัวเองยามเช้าปาล์มตื่นมาก่อนครึ่งชั่วโมงครึ่งเพื่อดูแลแมวผมตื่นก่อนชั่วโมงครึ่งเพื่อแต่งหน้าไปเรียน
อ่า
แต่วันนี้คุณไปออกกองต่อนี่ใช่ไหม
คนละแบบกัน
ใช่ใช่เดี๋ยวผมไปออกกองต่อครับ
นี่
หนักๆไปเลย
เขาแบบทำงานกันเยอะขนาดเนี้ยค่ะเราแบบว่ามีอยากอ้อนๆขอกำลังใจจากแฟนๆบ้างไหมยังไงบ้าง
โอ้ย เขา
อืม
เห็นเขาให้กำลังใจมาตลอดนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ก็ อันเน้นอ้อนหน่อยสิ
เห็นอะไรบ้างอะแอบเห็นอะไรมาบ้างไหม
จริงๆ จริงๆเห็นทุกคนแบบว่าให้กำลังใจกันมาอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วแบบว่าเห็นพวกเราทำงานกัน เออประมาณนี้มาก็แบบทุกคนก็แบบเออห่วงสุขภาพพวกเราก็ขอบคุณมากๆครับผมสำหรับความห่วงใยทุกคนเลยครับผม
อ๋อแล้วเดี๋ยวพี่เมย์จะมีงานทรายด้วยนี่งานหนังสืออ่ะขายของหน่อยค่ะ
อ่าใช่ครับครับผมก็สำหรับหนังสือปีนี้นะครับผมก็ได้ไปแจกลายเซ็นอีกแล้วในวันที่ สิบสอง นะครับผมก็เดี๋ยวเราติดตามทางสำนักพิมพ์ว่าแบบจะเอ่อมีอะไรยังไงออกมาให้ทุกคนได้เข้าร่วมบ้างต้องลองดูต้องรอดูครับผม
มีอะไรจะเสริมไหมคะ
ครับผม
นะครับ
ก็
ไม่มีเลยครับ
หมายถึงงานช่วงนี้นะครับ
ไม่ใช่หมายถึงว่าด้วยความที่แบบมันไม่มีอะไรจะถามแล้วทุกคน
อ๋อ
อ๋อ
อะไรเสริม
เอะอะแบบว่าทุกวันที่
ก็ผมชอบมากเลย
อะไรเสริมจริง
เราเจอกัน
มีไหมเรามีแบบเราในฐานะเอ็มซี
มีจะเสริมอะไรไหมคะ
ๆมี จริงๆเอ่อเมื่อวานก็มีหลายคนเป็นห่วงแบบสุขภาพเอยเออเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าสุขภาพใจของพวกเราแต่อยากจะบอกว่าไม่เป็นไรครับพวกเรา
แล้วว่าใจพวกเรา
พวกเราโอเคแล้วพวกเรามีความสุขเห็นทุกคนมีความสุขพวกเราก็มีความสุขถ้าเห็นทุกคนเศร้าพวกเราก็เศร้าไปด้วยเพราะฉะนั้นอยากให้อยากให้ทุกคนแบบว่า happy ขึ้นแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบช่วยกันสนับสนุนแล้วก็ประคับประคองใจกันไปอย่างนี้เรื่อยๆบอกว่าคอยให้ความสุขกันดีกว่านะครับผมใช่พวกเราก็อยากสร้างความสุขให้ทุกคนเหมือนกันไม่อยากให้ทุกคนเศร้าครับ
ขอบคุณนะครับ
ใช่พวกเรา happy แล้วทุกคนยิ้มเร็วหนึ่งสองสาม
ผม อืม
นี่ครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครั
ขอบคุณครับ
บ
insert ด้วยรอยยิ้มสามร้อยเปอร์เซ็นต์เลย บูทบูทหน่อยแล้วบูทบูทพี่พี่จักมันเก่งเกินพี่จัก อายิ้มยิ้มยิ้ม insert วิดีโอได้เลยค่ะ เก่ง
อ่ะถ่ายรูปปกค่ะ มองไปรอบๆแล้วลูกอ่ะฝั่งนี้ก่อนมา ด้านนี้ก่อนไปนี่กลางแล้วไปนู่นจบ อ่ะใครยังไม่ได้ยกเรียกยกมือหน่อยค่ะ ให้เขาถ่ายก่อน ค่อยถ่าย ให้ค่ะ ตรงกลางนะไป
มีท่าให้ให้ศิลปินทำบ้างไหมคะ ศิลปิน มีท่าให้ศิลปินทำไหมคะ เอาหัวใจ
มุมนั่นแหละ ใครยังไม่ได้ลูก อ่ะไปทางนี้
พี่ศิลปินขอครึ่งใจหน่อยค่ะ
แป๊บนึงแม่เดี๋ยวไปวนมาทางนี้ใหม่ทางนู้นเสร็จยังคะได้ไหม อ่ะมาริมนู้นลูกริมนู้นหน่อย ก็เดี๋ยวมาริมนี้ที่สุดท้ายไงสุดท้ายมาริมนี้โอเคได้ไหม ได้ยังอ่ะมามามา อ่ารับให้กล้องนี้ลูกคนสุดท้าย
เอากูเหรอ
มาไหน
เอาเหรอ
กล้องนี้สุดท้าย
อ่ะกล้องนี้นะคะภาพนิ่งนะหนึ่ง จึ๊ดจึ๊ดขอบคุณค่ะ
สุด